สวัสดีครับพบกับช่อง เอ อี เอ็น อีกแล้วนะครับนะ พอดีมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับนะว่าถ้าเกิดว่าเติมน้ำมันเครื่องจนล้นนะครับนะแล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันบ้างนะครับนะ มาฟังคำตอบกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมบอกวิธีการเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะในกรณีที่สมมุติว่าถ่ายออกไปหมดแล้วนะครับนะแล้วเราไม่รู้ว่า รถคันนี้เติมกี่ลิตร นะครับ สามจุดห้า สาม ลิตร สี่ ลิตรอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลย นะครับวิธีง่ายๆเลยก็คือเติมทีละนิด เราจะต้องเติมทีละครึ่งลิตรนะครับเสร็จแล้วนะครับย้ำเลยนะครับต้องทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วมาชักก้านน้ำมันเครื่องดู นะครับถ้ายังไม่ถึงตำแหน่ง F หรือ Max หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเขาแล้วแต่เขาเขียนนะครับนะ ก็ให้เติมไปเรื่อยๆ นะครับทีละครึ่งลิตรครึ่งลิตร นะครับเติมไปทีละนิดทีละนิดวิธีนี้ ชัวร์เลยครับว่ามันจะไม่ล้นแน่ นะครับพอใกล้ๆฟูลเนี่ยก็พอแล้วครับนะใกล้ๆขีดบนเนี่ยนะนะ F เนี่ยนะครับอันนี้อันนี้มันจะเป็น F นะ บางคันเขียน F บางคันเขียน Max บางคันเขียนแล้วแต่นะแล้วแต่เขานึกจะเขียนนะครับนะแต่ข้อความหมายเดียวกันว่ามันเต็ม นะพอเอาแค่ใกล้ๆพอครับไม่ต้องเต็มปรีนะไม่ต้องล้นแล้วครับนะเอาแค่ใกล้ๆนะครับแค่นั้นพอนะครับอย่าลืมนะครับเติมทุกครั้งเนี่ยจะต้องพักไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าให้ เจ้าน้ำมันเครื่องที่เติมลงไปเนี่ยมันไหลกลับเข้าไปอยู่ในแท้ง นะครับวิธีนี้ชัวร์เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีเติมไปแล้วมันล้น ล้นมากเลยนะครับ พอล้นมากเนี่ย มันจะเข้าไปตามบ่าวาล์วนะครับเข้าไปตามเสื้อสูบลูกสูบทั้งหลายจะเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่อง นะครับให้เราลองถอดหัวเทียนดู ถ้าตรงนี้ถ้าบริเวณข้างในเนี้ยแฉะเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่อง งานเข้าเลยครับนะงานเข้าเลยงานเข้าท่านจัดจังเลยครับนะอาจจะต้องถึงขนาดว่าเปิดเสื้อสูบทำความสะอาด นะครับหรือถ้ามันไม่เยอะมากก็ ติดเครื่องให้มันให้มันเผาไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นก็จะเป็นน้ำเป็นควันขาวควักไปเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่า ถอดออกมาแล้วตรงนี้แห้ง นะแต่ตรงนี้เปียก นะครับตรงนั้นไม่เป็นไรครับนะไม่ต้องกังวลมากมันอาจจะหกลงไปหรือว่าอะไรนะครับหรือว่ารั่วตามปะเก็นเสื้ออะไรพวกนี้ไอ้ตามปะเก็นฝาวาล์วนะครับนะตรงนั้นไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องซีเรียสกับมันแต่ถ้ารั่วในนี้เนี่ย นะถ้าในนี้แฉะเนี่ยนะครับนะให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าน้ำมันเครื่องมันเยอะ นะเติมน้ำมันเครื่องเกินไปหรือเปล่านะครับนะแล้วสังเกตควันนะครับสังเกตควันขาวนะ สรุปนะครับนะถ้าอาการหนักมากนะครับนะอาจจะถึงต้องเปิดฝาสูบออกมาเลยนะครับเพื่อทำความสะอาด นะฮะ แต่ถ้าไม่หนักมากนะครับสามารถติดเครื่องแล้วเผาให้มันให้มันหมดไปเลยได้นะแต่หัวเทียนจะเสียเร็ว นะครับนะหัวเทียนตัวนี้เตรียมใจไว้ได้เลยครับ สองสาม อาทิตย์เปลี่ยนขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะครับลองไปทำตามที่ผมบอกนะอันดับแรกปล่อยมันไปก่อนช่างหัวมันให้ติดเครื่องเผาไปจนจนมันหมดแต่ถ้าติดอยู่นานแล้วเผาอยู่นานแล้วขับเป็นอาทิตย์แล้วก็ยังควันยังไม่หายขาวนะครับให้ พาไปร้านเลยครับนะทำการเปิดฝาสูบนะครับนะตัวนั้นอาการหนักแล้วขอบคุณมากครับ